สวัสดีครับ พี พี เอฟ ซี ทุกท่านครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่วงเล่นทุกสายขายทุกองค์นะครับกับผม watraachsiih นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เข้าสู่ อี พี ที่ห้าร้อย ยี่สิบหกแล้วนะครับยังไงก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนฝากกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์อะไรเข้ามานะครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างที่คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะครับก็เข้าไปแอดไลน์ทักทายสอบถามราคามาได้ราคาก็เป็นราคาแบ่งปันนะพี่นะ ดูให้ชอบก่อนนะครับถูกใจค่อยถามไถ่ราคามานะครับเอาง่ายๆกันเลยนะครับ เอาวันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ วันนี้เรามาเริ่มกันกับเหรียญหล่อนะครับพี่นะนะครับนี่ เขาเรียกว่า เอ่อเสื้อเกราะฝั่งธนนะพี่นะหลวงพ่อปไหลวัดกำแพงรุ่นแรกนะพี่นะนะครับนี่ครับผมดูแล้วองค์นี้ แต่ไม่แน่ใจว่าเจ้าของไปทำ บูชา ที่ท่าไหนนะสึกนะครับไม่ถึงก็สึกเลี่ยนนะพี่นะอาจจะมีการโดนอะไรทับนะครับผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับผมก็ ไม่รู้เหมือนกันนะได้มาอย่างนี้นะพี่นะบอกตามตรงเลย ลักษณะการดูของผมนะพี่นะ พิมพ์ทรงอาจจะยังไม่ว่ากันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะผมยังรู้ไม่หมดนะครับ ลักษณะการดูของผมเบื้องต้นนะครั้งแรกที่ว่าผมเดินดูเนี่ยองค์เนี้ยนะผมดูนะพี่นะนะครับ นี่ฮะดูนะพี่นะโลหะนะครับผมดูกระแสโลหะนะครับดูฮะ โลหะเก่านะพี่นะ นะครับนี่ นี่ฮะดูฮะโลหะการหล่อนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ กระแสโลหะนะครับผมจะประยุกต์ดู เปรียบเทียบนะพี่นะบางทีเราดูรูปเอ่อองค์นี้ ไปเจอองค์อื่นก็ยุคผมคิดว่ายุคไล่ๆกันโลหะอะไรก็บางทีอาจจะประยุกต์ดูด้วยกันได้นะ เนี่ยอย่างเหรียญหล่อโบราณอย่างนี้นะพี่นะ อย่างเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับนะ เหรียญหล่อเกจิเก่าๆนะ หลวงพ่อธงหลวงพ่อทานะพี่นะนะครับเออเนี่ย นะครับนี่บล็อกมันจะมีบล็อกตะเข็บนะพี่นะอาจจะดูด้วยกันได้นะนะประยุกต์ดูด้วยกันได้นะครับ นะครับ เหรียญโลหะมันเก่านะพี่นะดูฮะ เนี่ยฮะดูฮะ เขียวนะครับบางผิวออกอมแดงนะครับเนื้อออกอมเขียวเหมือนกันนะฮะเหลืองๆนะครับดูฮะอันนี้สนิม แดงๆตรงผิวเนี่ยมันเป็นสนิมนะพี่นะ สนิม ซานะเรียกว่าสนิมซานะครับดูนะพี่นะ เนี่ยฮะ ผมว่า เนี่ย ก็ประมาณหล่อแบบเหรียญเจ้าสัวรุ่นแรกหลวงปู่บุญนะประมาณนั้นได้นะนะครับนี่ก็เกจิหลายๆท่านนะที่ว่าดูนะครับนี่ ผิวจะเป็นแบบเนี่ยผิวโผดๆแบบมะละมะละนิดนึงนะครับตามธรรมชาติเหรียญหล่อนะพี่นะ นะครับนี่ ดูฮะ สภาพใช้สึกนะพี่นะ ใช้ไม่ค่อยสึกเท่าไหร่แต่อาจจะโดนบี้นะ ผมไม่แน่ใจจริงๆนะพี่นะเพราะว่าได้มาอย่างนี้จริงๆนะครับ นะครับก็ไม่เข้าใจว่าเจ้าของไปทำมีท่าไหนนะนะครับอ๋อพี่ๆชอบใจทักทายสอบถามราคามากันนะครับส่วนตัวผมดูแล้วพิมพ์ทรงเนี่ย เข้าท่าเลยนะนะครับพิมพ์ทรงส่วนตัวผมดูคร่าวๆนะดูฟอร์มแล้วผมว่าได้นะ อ่าพี่ๆถ้าดูชอบ ก็ทักทายสอบถามราคามาแล้วกันนะครับนี่ดูฮะ นะครับ เหรียญหลวงพ่อไหลวัดกำแพงนะ เหรียญจอบใหญ่รุ่นแรกนะครับโอเคผ่านไปครับองค์ต่อมาครับนี่ เป็นอีกเหรียญครับเป็นเหรียญหล่อนะพี่นะเนี่ยหลวงพ่อชูวัดนาคปลกนะพี่นะเนี่ยพิมพ์เป็นพิมพ์หลวงพ่อโตนะหลวงพ่อชูวัดนาคปลกนะฮะสร้างนะครับ องค์นี้เป็นยันนิยมนะด้านหลังเป็นยันนูนนะครับ นะครับก็จะมีหลังยันนูนยันจมนะพี่นะเนี่ยองค์เนี้ยเป็นยันนูนนะครับแต่ใบเดิมนะพี่นะเนื้อองค์เนี้ยผมดูแล้วน่าจะเป็นสำริดแล้วนะครับนี่ เนื้อสำริดเนี่ยเป็นเนื้อพิเศษนะค่อนข้างหายากนะพี่นะเนี่ยดูฮะเนื้อจะออกสำริดนะครับดูฮะ หูจมูกปากนี่คมชัดเลยนะพี่นะ นะครับนี่ดูฮะ หูจมูกปากนี่คมชัดหมดเลยนะครับ นี่ฮะดู เนี่ยฮะนะครับ นะฮะนี่ สนิม ออกสำริดแล้วนะพี่นะมีสนิมคราบไข่ตามผิวนะครับ นี่ฮะ ดูนะครับ นี่ฮะนะครับตะไบเดิมนะพี่นะเนาะดูนะพี่นะหลวงพ่อชูวัดนาคปลกนะพี่นะอ๋อชอบใจทักทายสอบถามราคามานะครับ องค์ต่อมาครับนะครับนี่ จอบเอ้ยไม่ใช่พี่ขออภัยครับ หลวงปู่ทวดนะครับ เตารีด หลวงปู่ทวดหลังเตารีดพิมพ์ปั๊มซ้ำนะพี่นะพิมพ์เล็กองค์นี้บอกเลยนะครับ โอ้โหนะครับ สู้สุดใจนะครับนะครับองค์นี้ แกะออกจากตลับนะพี่นะสวยวิดเลยนะแต่ว่า ผมแกะออกจากตลับนะพี่นะล้างสีผึ้งด้วยนะครับเพราะว่าเขามีการเลี่ยมแล้วเมื่ออัดสีผึ้งนะบอกพี่ๆตามตรงเลยว่าผมแกะออกเองนะสีผึ้งคราบสีผึ้งยังอาจจะหลงเหลือติดมั่งนะฮะ องค์นี้คมมากเลยนะพี่นะดูรอยปั๊มนะครับเป็นปั๊มซ้ำนะพี่นะ เนี่ยพี่ๆเห็นไหม องค์เนี้ยเป็นพิมพ์ปั๊มซ้ำนะครับนะพิมพ์เล็กปั๊มซ้ำนะครับปี ศูนย์ห้านะ ปู่ทวดนะครับปั๊มซ้ำนะพี่นะสภาพเขาใช้เจ้าของเขาเลี่ยมนะครับ อาจจะเทียนผมล้างไม่หมดนะพี่นะตามซอกนะครับขาบเหงื่อครับใครมันเข้านะแต่หน้ายังไม่สึกนะพี่นะ ผมผมบอกเลยนะพี่นะหน้าแบบไม่ค่อยได้โดนนะครับแต่ว่าสภาพอาจจะนะขี้เหงื่อขี้ใครมันอาจจะเข้ามั่งนะครับเนี่ยพี่พี่ดู เนี่ยฮะ โอ้ยนะผมเห็นแล้ว สู้สุดใจเลยครับนี่คราบเหงื่อนะครับเขาเลี่ยมมานะพี่นะเจ้าของเดิมเลี่ยมมา คราบใครคราบเหงื่ออาจจะเข้ามั่งอะแต่ว่า พูดถึงผิวน่ะไม่ไม่ค่อยสึกเท่าไหร่นะพี่นะ จะเรียกได้ว่าไม่สึกเลยก็ว่าได้แต่อาจจะเป็นสนิมอะไรนะครับแต่ว่าเขาเลี่ยม มีการอัดเทียนด้วยนะพี่นะก็เลยเคลอะนะผมแกะออกมาผมก็ต้องล้างนิดนึงนะพี่นะบอกตามตรงเลยนะครับนี่ก็คือผมแช่นะครับล้างเอาคราบเทียนออกเฉยๆนะแต่ออกไม่หมดนะพี่นะดูครับพี่ๆดู พี่ๆดู ปั๊มซ้ำนะครับโอ้โหพี่ๆดูเอ้ย ดูครับ นะครับผมดูยังไงก็เป็นปั๊มนะพี่นะดูฮะ นี่ไฟถึงไหมพี่นะครับ นะครับดูนะพี่นะ นะครับดูนะครับ นี่ครับ นะครับปู่ทวดนะครับพิมพ์เล็กปั๊มซ้ำนะครับหลังเตารีดนะครับ ดูนะพี่โอ้โหดู ให้ดูทุกมุมทุกซอกเลยนะพี่นะ ว่าคมจริงนะองค์นี้ เนี่ยครับ แล้วสวยอย่างนี้ก็ สู้สู้สุดๆละนะครับนะฮะ สู้เท่าที่ไหวนะครับนี่นะครับ นะฮะ ชอบของสวยด้วยนะครับนะฮะอ่ะพี่ๆดูเอาชอบทักทายสอบถามราคามานะครับราคาแบ่งปันนะครับเอาโอเคผ่านไปครับ องค์ต่อมานะพี่นะเป็นเบี้ยแก้นะพี่นะนี่เดิมๆเลย หน่วงมือหน่อยนะพี่นะสภาพ บ้านๆนิ่งๆเดิมๆเลยนะครับดูพี่นะครับ คลั่งปิดเดิมๆเลยแห้งๆเลยพี่โอ้โหดูประหลอด ยังเดิมๆเลยพี่เนี่ยประหลอดวิ่งดีเลยนะพี่นะบอกตามตรงนะครับนี่ประหลอดวิ่งดีเลย นะครับสภาพค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยแหละนะครับนี่ นะครับเบี้ยแก้นะพี่นะ เนี่ยฮะจะว่าจริงๆก็ ที่มีราคาเล่นๆกันก็สายอ่างทองแล้วพี่นะนะผมก็ว่าดูน่าจะเป็นสายอ่างทองแหละนะครับดูฮะ เนี่ย คลังแห้งๆเลยนะพี่นะ เนี่ยฮะดูฮะ แห้งๆเดิมๆเลยนะครับประหลอดวิ่งดีนะพี่นะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะดูฮะ สวยจริงๆพี่เนี่ย โอ้โหพี่ สวยจริงนะครับ ใจจริงกับผมก็ตีหลวงปู่คำวัดโพปั้มอะไรพี่นะนะสายท่านแหละนะครับถ้าไม่ทันท่านก็สายท่านแหละแต่ว่าผม น่าจะเป็นไปได้นะนะครับนี่ นะครับดูครับ นี่ฮะประหลอดเต็มนะครับ อุดข้างชนะโลงอะไรเนี่ยเดิมๆเลยนะครับแห้งๆเลยนะครับเอาโอเคชอบใจทักทายถามราคามาแล้วพี่นะ องค์ต่อไปครับเป็นสมเด็จวัดระฆังพินฐานแสบนู่นแหละนะพี่นะ กล้าพูดด้วยนะนะครับอ่ะก็เป็นพระในฝันนะ นะครับผมดูก็โอเคนะก็ตียัดตีมั่วมั่วซั่วๆกันไปแต่ว่าก็ไม่แน่นะพี่นะนะครับพระมีฝนนิดนึงนะพี่นะบอกตามตรงนะครับเจ้าของเดิมอาจจะฝนเข้าตลับนะ นะครับนี่ เพราะว่าผมก็ อาจจะพูดพูดบอกคุยโม้ๆหน่อยนะก็มีหลุดไปอยู่กับมือเซียนก็หลายหลายองค์นะแต่ก็อย่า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 ไปไปเชื่อผมเลยพูดพูดโม้ๆหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่านึกพงเนี่ยอย่างว่าเราเราเซียนภูทรนะขายกันไม่กี่บาทนะ นะครับพอหลุดไปเอาอย่างนี้เขาบอกว่าดูง่ายนะเราก็ดูว่าดูง่ายนะแต่บอกใครก็ไม่มีใครเชื่อนะบางทีนะ นะ ก็ตามฟอร์มของ นักเล่นที่ว่าชอบสมเด็จนั่นแหละนะครับบางคนเขาชอบเขาก็ชอบเรียกว่าบ้านะเพ้อฝันนะ นะครับก็ไม่แน่นะพี่นะ นะเหมือนเหมือนอย่างเราอะชอบยังไงก็จะได้อย่างนั้นนะนะครับทำอะไรก็จะได้อย่างนั้นนะ ในเมื่อเราชอบสมเด็จเราหาสมเด็จมันก็จะได้สมเด็จทักวันแหละนะพี่นะนะครับเอาโอเคนะครับ คุยกันประมาณนี้นะโมกันประมาณนี้นะครับดูนะพี่นะเนื้อหาเนี่ย นี่ฮะดูว่ามวลสารหนึกนุ่มนะครับเม็ดแดงเม็ดดำนะครับดูว่าพี่นะ อ่ะวันนี้ก็ ตื่นมาก็ ทำหลายอย่างนะอ่ะพีนี้ก็พยายามเร่งรีบนะ นะพี่นะพอดี ติดธุระนะครับเดี๋ยวถ้า ออกไป ไม่ทันส่งเด็ก นะส่งลูกไปเรียนอีกนะครับนี่ ขออภัยจริงๆบางทีอาจจะเร่งรีบไปหน่อยนะแต่พยายามพูดให้มัน รัดกุมนะฮะ นะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆนะรวบรัดนะครับนี่ดูครับ แล้วก็ส่องให้เห็นชัดๆเลยนะครับนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะพี่นะนะครับดูครับ พระอาจจะมีฝนนิดนึงนะแต่ว่าสภาพสวยสมบูรณ์อยู่นะไม่มีหักซ่อมนะพี่นะนี่ฮะดูฮะ นะครับเนื้ออย่างนี้นะเขาเรียกว่าเนื้อเป็น นุ่มเนื้อตระกูลตุ๊บตับนะนะถ้าใช้ใช้หน่อยนะเนื้อจะขึ้นเป็นไตเลยนะพี่นะบอกตรงเลยนะครับนี่ดูพี่ นะครับนี่ครับ ตีทางไหนไม่ได้เลยนะตีสมเด็จโตเลยนะครับ สมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จโตพรหมจารย์โตพรหมรังสีนะครับนี่ พิมพ์ฐานแซมเลยนะพี่นะอ่ะราคาแบ่งปันนะครับดูให้ชอบถูกใจทำไทยราคามานะครับโอเคผ่านไปมาถึงองค์สุดท้ายของคลิปนี้ อี พี นี้นะพี่นะเป็นตะกรุดนะครับ เนื้อ เอ่อ ผมดูน่าจะไม่แน่ใจน่าจะเป็นเนื้อเป็นโตหรือเปล่านะพี่นะ นะครับนี่ครับ น่าจะเป็นเนื้อเป็นโตหรือเปล่านะพี่นะตะกั่วอลูมิเนียมหรือเปล่าก็ไม่ไม่แน่ใจนะพี่นะน่าจะเป็นเนื้อเป็นโตหรือเปล่านะครับนี่ไส้จะเป็นประมาณนี้นะพี่นะถักเชือกดำนะครับนี่ นี่ฮะ ตรงนี้ ที่มีเชือกเชือกหลุดเนี่ยไม่แน่ใจนะผมว่าน่าจะเป็นจุดที่ว่าเขาถักเป็นเป็นห่วงนะพี่นะ นะครับเขาอาจจะถักเป็นห่วงเป็นอะไรนะพี่นะ นะครับนี่ฮะดู ประมาณนี้นะพี่นะอ้าว นี่ฮะความหนานะครับ นะครับนี่โอเคนะพี่นะชอบใจทักทายสอบถามราคามาขององค์ไหนนะครับอ่าสุดท้ายนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมจบนะฮะและที่กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจนะครับนะครับก็ ฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับก็ชมและชอบสนใจองค์ไหนก็ทักไลน์ add ไลน์เข้ามานะครับหรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ หนึ่งนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ด้วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยช่องของผมเล็กๆนะครับกับผม watraachsiih นะครับ มีพระสวยๆมาแบ่งปันให้พี่เรื่อยๆนะครับก็วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขออนุญาต กล่าวคำว่า โชคดีมีความสุข ทุกท่านครับสวัสดีครับ